สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ามาทำกับข้าวกินหน่อย ย่าอยากกินต้มยำไก่ เนี่ย เพราะว่ากับข้าวหมด ย่าก็จะให้มอไซค์ไปซื้อไก่มาแล้ว ซื้อไก่มา ได้ ย่าก็ได้ไก่เหนียวมาถ้วยหนึ่ง แล้วก็ ย่าก็ได้ไก่หน้าอกมาจานหนึ่งเนี่ยเพราะว่าหลานเขาไม่กินไก่เหนียว ก็จะให้หลานเขากินไก่หน้าอกเนี่ยเนื้อทั้งนั้นทีนี้ย่าก็ตั้งน้ำแล้ว เนี่ยย่าก็มาตั้งน้ำ อันนี้ย่าก็จะเอา เครื่องใส่แล้วก็มีวันนี้ไม่มี ผักชีใบเลื่อยย่า ไม่ได้ใส่นี่ย่าไปเก็บจากหน้าบ้านมาเนี่ย อันนี้ตะไคร้ใส่ตะไคร้ไป แล้วก็ข่าก็ไปขุดมาผักชีใบเลื่อยเขาตายหมดสิจะต้องหามาปลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูด อันนี้ก็ใส่ไป แล้วตอนนี้ก็รอน้ำเดือด ย่าก็ ต้องใส่ ทุบคนอก้อนสักก้อนหนึ่ง ทุบคนอก้อนหนึ่ง ใส่ไปเลยออกมาได้หอม แล้วก็ ใส่ชูรสหน่อยนึงใส่เลย เดี๋ยวเอาชะพีก่อน ใส่ชูรสหน่อย ใส่ชูรสไปเลยพอน้ำเดือดก็ใส่ไก่เลย แต่วันนี้ ย่าคงต้องใส่มะขาม ใส่มะขามเปียกเพราะว่ามะนาวมันแพง มะนาวแพงมาก ก็เลยมันเดือนห้ามะนาวเดือนห้าจะแพง แต่ย่าก็ไม่ได้ออกไปซื้อเองด้วยก็เลือกซื้อไม่ได้ไง ถ้าไปก็คงพอซื้อได้ถ้าไปเองอันนี้ มอไซค์เขาก็ไม่เลือกให้เรา และอีกอย่างหนึ่งย่าใช้ รัฐบาลเขาให้บัตรมา ให้ตังค่าชดเชยโควิดไง ย่าก็ได้ก็ ให้มอไซค์ไปซื้อ เอานี่แหละค่าชดเชยเขาจะมีบัตรให้เราไง เขามีบัตรให้เราเราก็เอาไปยื่นซื้อของเขา ก็ได้ไก่มา แค่นั้นแหละ แต่ร้านแบบมะนาวอะไรงี้มันก็ไม่ได้ไงเขาก็ไม่ทำงานก็คือคนแก่ขายทำไม่เป็น ทีนี้ย่าก็เลยไม่ได้ให้ซื้อส้มมะขามอย่างเดียว ส้มมะขามก็ เขาก็ซื้อเงินสด แต่ไก่นี่ใช้บัตรรัฐบาลซื้อ เพราะ เขาให้มา ซื้อกับข้าวกิน ก็ซื้อได้อย่างเดียว ก็ อันนี้ย่าก็รอน้ำเดือดก่อนแต่ย่าจะปรุงรสไปเลยย่ามองแล้ว ย่าจะใส่น้ำส้มมะขามไปเลย ย่าจะใส่น้ำส้มมะขามไปเลยเนี่ย ปรุงรสปรุงอะไรไปเลยใส่เกลือใส่อะไรไปแล้ว แล้วย่าทำกินเองวันนี้ทำหม้อเล็ก แล้วว่า ลูกๆเขาก็อาจจะไม่กินเพราะลูกเขาไม่อยู่เขาลูกสาวเขาก็นอนโรงพยาบาล ลูกชายเขาก็ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า ก็เลยทำเผื่อแต่หลานอย่างเดียว หลานมันต้องกินกับเรา ทำเผื่อหลานอย่างเดียวทีนี้ก็รอน้ำเดือด แต่ย่าอยากจะชิมไปเลยอ่ะ พอน้ำเดือดหอมก็ ย่าเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะย่า กินเองย่าขี้เกียจ พิถีพิถันเยอะ ต้มยำก็มีแค่นี้แต่มันทำเหมือนต้มโค้งว่าต้มยำจริงๆเขาจะต้องใส่มะนาวแต่ย่าเอามะขามเปียกเหมือนต้มโค้งไป เปรี้ยวแล้วนี่มะขามโอเคแล้ว รสแม่ที่มือย่านี่กะพอดีเลยนะโอเคเลย อาจจะเติมน้ำปลาอีกนิดนึง เติมน้ำปลาให้รสจัดอีกนิดนึงแล้วน้ำเดือดก็ใส่ไก่ ก็คือโอเคเลย น้ำหอมก็โอเคเลยพอ น้ำปลาอีกสักนิดนึงให้หอมน้ำปลา เนี่ย ชิมอีกรอบก็ได้ ใช้ได้เลยตอนนี้รอน้ำเดือดน้ำเดือดก็ใส่ไก่ เนี่ยน้ำเดือดแล้วย่าจะใส่ไก่แล้ว ย่าจะใส่ไก่สงสัยจะใส่ไก่เหนียวก่อน ใส่ไก่เหนียวก่อนเพราะว่า ไก่เหนียวก็คือต้องเคี่ยวหน่อย อันเนี้ยย่าจะใส่ไก่เหนียวก่อนเนี่ย ไก่เหนียวถ้วยหนึ่ง มันต้องเคี่ยวไก่เหนียว แต่ย่าชอบกินไก่เหนียวเพราะว่า โหเต็มหม้อเลยหม้อเล็ก เพราะว่าไก่เหนียวนี่มันกินแล้วเนื้อมันหวานไง ย่าก็เลยให้เขาซื้อไก่เหนียวเคี่ยวไปสักพักก่อน เคี่ยวไปสักพักแล้วค่อย ใส่ไก่ หน้าอก ไก่ไม่เหนียว อันนี้ย่าก็ใส่ไว้ก่อน ย่าก็เคี่ยวไก่มาได้สักพักแล้ว อันนี้ก็ใกล้เปื่อยแล้ว คงจะเปื่อยแล้วด้วย พอเคี่ยวมาได้พักใหญ่ละอันนี้ย่าก็จะเอาไก่หน้าอก ไก่เนื้อเนี่ยเอามาใส่ อันนี้ย่าหยิบเลยเพราะมันมีน้ำ อันนี้ใส่ให้หลานเขาเพราะหลานเขาไม่กิน ไก่กระดูก ย่าก็ต้องซื้อเนื้อหน้าอกมาใส่ให้เขา อันนี้จะใส่หมดเลยนี่แหละเต็มล้นหม้อเลย เต็มหม้อแต่หม้อไม่โต ก็กินมื้อเดียวแหละเย็นเนี้ยกับเช้าอีกหน่อยนึง เพราะว่าหม้อเล็กก็จะกินแค่นี้ อาหารเย็นกับเช้าพรุ่งนี้อีกเช้าอีกมื้อหนึ่ง เพราะว่าถ้าจะให้กิน2 วันต้องแกงหม้อใหญ่ ย่าไม่ได้แกงหม้อใหญ่เพราะย่าซื้อไก่มาหน่อยเดียวเอง มอเตอร์ไซค์ซื้อมาให้หน่อยเดียว อันนี้ ย่าก็จะรอให้เดือดอีกรอบหนึ่งแล้ว ก็จะชิมอีกรอบหนึ่ง แล้วน้ำก็เดือดแล้ว ทั้งไก่ก็คงเปื่อยหมดแล้วล่ะเดือดนานแล้วเนี่ยย่ารอให้เดือดนานแล้ว ล้นหม้อเลยอ่ะ ย่าก็จะใส่ผักชีใหญ่ ขึ้นช่ายย่าไปเก็บหน้าบ้านมา อันเนี้ยย่าก็จะใส่ขึ้นช่ายไปให้หอมๆโรยไปเลย โรยขึ้นช่ายให้หอมๆหน่อย เนี้ย อันนี้ก็สุก แต่พริกย่าไม่กินเผ็ดย่าก็เลยจะตำใส่ทีหลังใครกินพริกก็ใส่ไปถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ย่าไม่กินเผ็ดไง ย่าแก่ตัวแล้วย่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ไง ย่าก็เลยว่า เนี่ยเดี๋ยวย่าจะชิมอีกทีที่ใส่ไก่ไปแล้วแล้วแบบ มันจะ รสชาติมันจะไอ้นั่นจางไปไหม เพราะย่าต้มแบบโบราณใส่มะขามเหมือนต้มโค้งอ่ะแต่ย่ายังไม่ใส่พริก เดี๋ยวไว้ใส่ทีหลัง อ่อนเปรี้ยวไปหน่อยนะ ต้องเอามะขามใส่อีกหน่อยละอ่อนเปรี้ยวไปหน่อยพอใส่ ไก่ใส่อะไรไปแล้วแบบน้ำมันจืดจาง อ่อนเปรี้ยว ใส่มะขามอีกหน่อย ต้มโค้งก็ต้องเปรี้ยวหน่อย โอ้โหล้นใช้หม้อเล็กเลยล้นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กินละ ใช้หม้อเล็กอ่ะ อันนี้เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง เปรี้ยวเปรี้ยวไปไหม ชิมอีกรอบใส่มะขามไปแล้ว พอดีแล้ว เปรี้ยวพอดีแล้วใส่มะขามไปอีกหน่อยพอดีเลย แค่นี้ ย่าก็คงมาปิดคลิปแค่นี้เลยจ้ะ เพราะว่า ต้มสุกแล้วอันนี้เคี่ยว ไก่ไปได้ พักใหญ่แล้วแล้วไก่ถ้าไก่หน้าอกก็ไม่เหนียวหรอก แต่ไก่ เหนียวก็จะเหนียว เพราะว่า ย่าก็เลยเคี่ยวไก่เหนียวไป นานพอสมควรเหมือนกันก็เปื่อยแล้วล่ะ อันนี้ย่าก็คงจะพอแค่นี้แหละ วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ